กันแล้วเนี่ยล่อตูดกันละ เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยมัน สวัสดีวัยรุ่นชเวดากองทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม BeamNG.drive ฮะอยู่กับผม FeelingRock191 ครับ ตาม EP ที่แล้วเลยฮะที่บอกคนดูไว้ฮะว่าใครอยากดูโกคาร์ทให้คอมเมนต์มาปรากฏว่าโอ้โหคอมเมนต์มาถล่มทลายมากครับอันนี้ครับผมด่านแรกขอเดิมที่โกคาร์ทสัก2 3 4 5 6 คันก่อนนะฮะโอ้โหนี่เป็นโกคาร์ทแบบบิ๊กฟุตอารมณ์แบบลุยๆอย่างนี้นะฮะโอ้โหนี่แบบซิ่งๆยกสูงขึ้นมาหน่อยนะฮะมีสปอยเลอร์โอ้โหนี่ก็ลุยๆฮะส่วนนี่โอ้โหบอกตัวจี๊ดนะฮะคันนี้นี่ตัวจี๊ดมากนะโกคาร์ทคันนี้ดูฮะ โอ้โหตัวโอ้โห ไปเลยฮะโอ้โหเครื่องยนต์แม่งยังใหญ่ฮะ อันนี้เอาเดินไปทุกคนได้ดูก่อนนะว่าแต่ละโกคาร์ทแต่ละคันอ่ะมันจะมีทั้งตัวที่แบบโอ้โหเข้าห้องเลยวะ เข้าห้องพอดีเป๊ะเลยโอ้โหนี่มันต้องเปลี่ยนล้อดีกว่าโอ้โหโกคาร์ทแต่ละคันเนี่ยจะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะบางคันก็สายสูงบ้างอะไรบ้างนะแต่วันนี้ผมจะเปิดทุกคนได้ดูแบบว่าผมชอบคันนี้นะน่ารักดี โอ้โหนี่ยังไม่ได้สตาร์ทนะ คันนี้อีก โอ้โหสตาร์ทหน่อย อุ้ย เอาละ สตาร์ทต้องมีจังหวะลีลานิดนึงฮะ โอเคทุกคนพร้อมนะฮะวันนี้ครับผมจะออกเดินด้วยด่านแรกที่ทุกคนคุ้นชินกันก่อนเลยฮะด่านที่ไหลลงไปของเรานะฮะมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้เลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวลองดูครับว่าเดี๋ยวขอเปิดประเดินด้วยการไหลลงไปข้างล่างโกคาร์ทแต่ละคันก่อนว่าสภาพรถมันจะเป็นยังไงนะให้ทุกคนได้ดูด่านนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนด่านไปเรื่อยให้โกคาร์ทได้วิ่งกันบ้างนะฮะเอาละฮะ เดี๋ยวผมเปิดตัวจี๊ดทุกคนได้ดูกันก่อนนะเอาแบบเพียวๆนะว่าเวลาโกคาร์ทมันลงจากที่สูงเนี่ยนะมันจะปลิวไปสวยขนาดไหนอะ โอ้โห โอ้โหแล้ว200 กว่าครับ โอ้ยโอ้โหภาพมันกดเลยมันไม่มีเหินเลยฮะมันกดแบบ โอ้โหหมุนเร็วมากโอ้โหหมุนเป็นกงจักร อันนี้ก็เร็วเกิน โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันเร็วมากทุกคนมันน้ำหนักมันกดแบบ สุดๆนะฮะ โอ้โห มาเป็นขบวนฮะ อันนี้มาเป็นขบวนฮะ โอ้โห ไปแล้วฮะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ขบวนนี้เละมาก มีนิสัยอยู่คนสวยอยู่คนเดียวอ่ะอ้าวแหลกเลย ปล่อยฮะโอ้โหล้มกันเป็นแถบฮะโอ้ยมีชนลง เฉียวหัวไปนิดเดียวฮะ โอ้ เล่นสลากเล่นเทหมดเลยฮะ โอ้นี่ยังขับได้อยู่ โคตรมั่วเลยทุกคน โอ้รถหลายคันมันเละมากครับเวลาไหลลงข้างล่าง โอ้โห ไปแล้วฮะ จังหวะนี้เอ้ยล่อตูดกันอีกแล้ว จะรอดไหมเนี่ยพวกมึง โอ้โห ไปแล้วฮะ โอ้โห เฮ้ยเอา โอ้โหมีสะดุดนะ โอ้โห นี่นิ่งไปละ อุ้ยดูมันลงอะ โอ้โหอุ้ยเอามีค้างอะโอ้โหคอมเล่นคอมก็ค้างอะ หลังลงไปสวยๆฮะจังหวะนี้ โอ้โห ติ้วเลยฮะ โอ้โห ไหลยาวครับทุกคน นี่คือการลงแบบสวยๆฮะอาจจะมีแหลกบ้างครับเพราะว่าบางทีแบบมอสนะฮะเวลามันกระแทกอะไรเงี้ยมันอาจจะมีทำให้จังหวะคอมค้างฮะ แต่นั้นไม่เป็นไร อันนี้แค่เป็นด่านออเดิร์ฟทุกคนได้ดูกันเฉยๆนะฮะในการไหลลงมาฮะโอ้โหยับเยินนะโอ้โหงานนี้ผมบอกเลยว่าผมเอาโกคาร์ทมาทั้งหมดเลยนะฮะเรียงกันเลยฮะ โอ้โหขอสตาร์ทมีราคานะโอ้โห มีแต่ตัวจี๊ดนะงานนี้เดี๋ยวนี้ผมจะปล่อยให้วิ่งรอบเมืองกันเลยนะฮะแต่ละคันไม่เหตุใส่หมวกกันน็อกโคตรเท่ผมชอบมากโอ้โหนั่งตัวเอียงนิดนึงฮะถ้านั่งมันเท่กันซะเหลือเกินนะ โอ้โห นี่สายบิ๊กฟูนะสายลุยนี่ก็สายซิ่งจี๊ดจี๊ดนะฮะนี่คันนี้ผมชอบมากฮะแทบจะเหมือนรถไถอยู่แล้ว <laughs> แต่คนดูคนขับแหมมือเอามือจับเครื่องไม่ล้อเหรอนะ ล้อข้างหลังนี่มีโทฮิตด้วยนะเอาไว้เกี่ยวนะลากจูงรถคันอื่นได้ด้วยแล้วนี่ฮะตัวจี๊ดของผมฮะ เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วฮะเดี๋ยวปล่อยให้มันซิ่งกันเลยครับผมพอแล้วไป โอ้โหแต่ละคันคือแบบ จี๊ดทั้งนั้นนะ ให้แบบซิ่งๆกันไปเลยฮะแข่งๆกันไปฮะ โอ้โห ซิ่งมากซิ่งมากโอ้ไปแล้วฮะ โอ้โห ไปกันนี้ก็ซิ่งไม่แพ้กันนะ โอ้นี่ช้าเลยฮะ โอ้สายลุยสายลุยฮะ โอ้รถไถผม <laughs> เอามือเข้าไปขับในเครื่อง นี่ตัวจี้ของผมฮะนำหน้าฮะเพราะมันแรงที่สุดละ โอ้โห จี๊ดมากจี๊ดมากมันวิ่งเล่นไปฮะ ออกทริปโกคาร์ททุกคน อย่างอื่นฮะบางคันอื่น นี่คันนี้ก็ซิ่งอยู่นะฮะความเร็ว123 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โห โอ้โหดูฮะ มุมกล้อง วิว วิว วิวไปแล้วฮะ โอ้รถไถผม <laughs> ช้าสุดเลยฮะ อ๋อจะไปซิ่งตรงไหนบ้างเนี่ยโอ้แซงไปแล้วฮะโอ้โห ฝั่งขวาแซงขึ้นไปแล้วฮะ แหมมันไม่ธรรมดาฮะ นี่สปอยเลอร์นี่ก็จี๊ดนะฮะไม่ธรรมดาอยู่หน้าๆเลยฮะ โอ้แล้วเส้นทางไอ้นั่นนะ นี่ช้าหน่อยฮะล้อมันใหญ่เน้นลุยไม่ได้เน้นแรงฮะคันนี้เน้นแรงอยู่ ไม่เห็นรถไถผม <laughs> ความเร็ว69 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโคตรน่าสงสารเลย โหดูช้ากว่าใครเพื่อนเลยฮะ โอ้โห โอ้ มันจี๊ดจ้าจริงๆฮะ ดูตัวจี๊ดของผมฮะ แหม่ ซิ่งไม่เบานะฮะ ซิ่งอะซิ่งซิ่งอยู่ โอ้ ดึบโอ้โหกระโดดนะกระโดดกระโดดนะ โอ้โหทางมันไม่ได้เรียบนะทุกคน <laughs> ไอเวนคว่ำเลย โอ้ท่อมึงหลุดเลย โอ้ทางนี้อันตรายทุกคนทางนี้อันตราย ทางมันไม่เรียบฮะแล้วมันโค้งเลยทุกคน โอ้นั่นฉลาดนะขึ้นบนนั่นขับกลับเลย โอ้ยหลุมเจอหลุมโอ้ยยางแตกฮะ โอ้ โอ้โห โอ้ บางคันนี่ขับกลับเลยนะฮะ ขอทุกคนมาล่อไอ้นี่ดีกว่าฮะอ้าวไอ้นี่มึงคว่ำแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไอ้ตัวนี้ดิผมว่าทุกคนมาจับไอ้ตัวนี้ดีกว่ามันจะได้วิ่งพร้อมกันนะ เอาละฮะ อุ้ย โอ้โหแรงมากฮะ บางคันเจอหลุมไปแตกเลยนะฮะ โหนี่ชนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ฮะภาพตัดไม่ทันนะ ผมหลายคันจัดผมดูไม่ทั่วทุกคนใช้คำนี้ฮะ ผมดูไม่ทั่วจริงฮะโอ้โหรถไถผมเพิ่งมา โอ้ โห โอ้นี่คันตัวนี้ฮะผมเอาเป็นตัวล่อให้ทุกคันวิ่งตามไปคันนี้นะ ทุกคนจะต้องมาชนเจ้าคันนี้ฮะ เนี่ยทางกระโดดวะเนี่ย เนี่ยตัวจี้แล้วฮะจะชนแล้วฮะ ใครชนคันนี้ได้ก็ถือว่าเก่งเลยฮะถือว่าไวสุดละ ไหนยังชนกันไม่ได้นะอันนี้ไล่ข้างหน้าอยู่ฮะ ถือว่าเป็นตัวล่อชั้นดีฮะ โอ้ โอ้โอ้มันชนจนได้ฮะ เดี๋ยวว่ามันจี้ใหญ่เลยฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โห จีไม่เลิกฮะกระแทกใหญ่ฮะงานนี้ มาดูกันฮะจะจบยังไงฮะโอ้โหนี่โหคนมาล่อตัวจี้นี่เลยฮะ เครื่องใหญ่เราจะหนีรอดหรือไม่ฮะจังหวะนี้ ดูฮะไล่บี้อย่างนี้แล้ว โอ้โห จี้ให้สุดครับ เอาเรื่องเว้ย อ้อยังหนีได้ฮะ นั่นนี่พยายามที่เล่นลั่นในข้างหน้าก็เร่งเครื่องหนีฮะอันนี้มันขับกันเองนะผมไม่เกี่ยวนะเอ้ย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 เลยแล้วเอ้ยเบรกหูเบรกด้วยเป็นไง โอ้ยกลับไหมกลับไหม โอ้โหขับงองงักงองงักมากเลยฮะ ถอยหลังเลย เอาละฮะ หลายคันตามมาสมทบฮะ โอ้นี่เหมือนล้อไปแล้วฮะ เหมือนล้อมันพังทุกคน วิ่งไม่ไปแล้วพังหมดแล้วฮะ นุ่งก็จะมาซ้ำแต่เหมือนจะออกตัวไม่ได้ยึกยึกยักยักฮะ มากันแล้วฮะกำลังเสริม จังหวะนี้ฮะฟีด ตึ้ง โอ้โหชนก็ไม่ฮะ โอ้ ควันนี่ฟุ้งเลยฮะ หมายคันนะ <laughs> ชนกันเองไอเวน โอ้โหเละเทะมากอะเอาพี่แกเพิ่งมาได้ฮะ แบะ ชนกันมั่วตัวไปหมดนะจังหวะนี้เอาละฮะด่านนี้ที่ทุกคนรอคอยนะฮะด่านผ่านประตูน้ำนะครับผมนี่ผมต้องเอารถโกคาร์ทรอบนี้ต้องมีโช้คนะครับเพราะว่าลูกระนาดมันเยอะมากถ้าไม่มีโช้คคือมันคว่ำตั้งแต่ทางลูกระนาดแรกเลยนะฮะอันนี้มีโช้คไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเน้นรถที่มีโช้คแล้วก็ล้อใหญ่ๆนิดนึงครับโอ้โหนี่รถไถผม <laughs> เดี๋ยวขอใส่คนแป๊บหนึ่งฮะ นี่ เอาละ เดี๋ยวมาดูกันฮะ พร้อมนะฮะซิ่งผ่าประตูน้ำฮะ รอบที่แล้วเราซิ่งน้อยไปรอบนี้ขอซิ่งเยอะๆหน่อยฮะ เดี๋ยวผมขับคันนี้เองก็ได้ ไม่รู้ว่าแต่ละคันจะเป็นยังไงนะฮะโชคชะตาข้างหน้าจะเป็นไงพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันครับ ไปครับโหรถไถผมออกตัวดีมาก โอ้โห โอ้โห เอาเฮ้ยหัวออกตัวนี้คว่ำเลยฮะ ไปเลยพี่ โอ้โห บางคันซิ่งไวนะโอ้โหนี่รถไถผมซิ่งมากอะด่านเนี้ยโอ้โหด่านที่แล้วยังเต่าอะ โอ้โห แต่ละคันนะ โอ้โห เอาควันแหลกเลยกูตายแล้วฮะคันนี้ ดูคันต่อไปฮะถ้าตายมันจะไปเริ่มต้นใหม่เลยฮะมันจะค้างเลยฮะอุ้ยดูคันนู้นนะ โอ้โหตีลังกาหนักมาก โอ้โห หมุน <laughs> หัวหายไปเลยฮะนี่คือขนาดมีโช้คนะฮะโอ้โหรถไถผมยังกระโดดเลยฮะ อันนี้ผ่านน้ำไปแล้วฮะ อันนี้ก็ผ่านน้ำไปได้สบายฮะ โอ้โห แต่ละคันนะโอ้โหขอดู slow motion กันไม่งั้นไม่ทันนะทุกคนนี่คือคันที่หนึ่งฮะที่นำหน้ามาฮะกระโดดนิดหน่อยฮะ โอ้โหผ่านน้ำสบายฮะโอ้โหคันนู้นตีลังกาแล้ว นี่ฮะโอ้โหยับเยินมากฮะ อันนี้เละเทะอุ้ยอ้าวชิบหายนึกว่าจะไม่ชนรถไถแม่มันยังเกี่ยวรถไถไปด้วยฮะ โอ้รถไถผมฮะ เสียทรงกันเลยทีเดียวเชียว อันนี้นิ่งไปแล้วฮะ อันนี้เหมือนจะ เงียบกิ๊บจัง วันนี้เหมือนเครื่องพังเลยฮะสตาร์ทไม่ติดแล้วฮะเครื่องพังเอารถไถกูขับย้อนซะงั้น อ้าว สรุปพังหมดเลยเหรอ มีคันนี้รอดคันเดียวเฮ้ย โอ้ อันนี้มันนิ่งมันนะวนโช้คมันดีเห็นไหมฮะ มันจะรอดมาอยู่คันเดียวฮะที่เหลือตายหมด โอ้โห สีส้มผมรอดคันเดียวฮะ โอ้โหทางนี้มันขรุขระจริงนะทุกคนแต่ประเด็นคือเครื่องดับฮะ สตาร์ทก็ไม่ติดแล้วนะเครื่องพังอันนี้คือปล่อยไหลยาวแล้วนะอันนี้ไม่ได้ใช้แรงรถแล้วนะครับไม่ใช่ใช้แรงเครื่องยนต์นะใช้แรงส่งนะแรงโน้มถ่วงโลกนะฮะคำว่าสตาร์ทนี่คือดับแล้วถ้าติดจะมีไฟขึ้นนะตรงนี้อันนี้ผมกดสตาร์ทก็ไม่ติดแล้วฮะนี่คือปล่อยไหลยาวแล้วนะฮะ โอ้โหไหลยาวก็ความหวังหมู่บ้านอ้าวมีคันนึงเหรอครับเนี่ยสีม่วงเอาเครื่องดับเหมือนกันนะ เอาพี่มันยังไงอ้าวเฮ้ยพี่ยังอยู่เหรอโอ้ร้อนยังว่าไปหมดแล้วฮะ โอ้โหนี่นิ่งไปละ อันนี้เหมือนจะง่อยไปเลยฮะ โอ้โห เนี่ยเจ้าสีส้มมาความหวังหมู่บ้านของเรา ไปเลยฮะ เครื่องผมพังฮะแล้วมุง <laughs> ฮะแล้วมุงอะไรวะ <laughs> โอ้สีส้มไหลยาวฮะจังหวะนี้ไม่ต้องแข่งว่าเครื่องมันโดนน้ำจนพังหมดแล้วฮะ มันไม่มีอะไรคุ้มกันนะเอานี้ก็ เริ่มช้าๆแล้วฮะ ไหลต่อได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยฮะโอ้โห แรงส่งจะหมดฮะโอ้โหนี่รถไถผมล้อยังแบะ <laughs> จับเครื่องซิ่งมาตะไกลฮะดูล้อดูล้อด้วยโอ้โห เผาพังหมดแล้ว <laughs> ความเร็ว19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะโอ้โหล้อแบบมาตะไกล ผมใช้สีส้มเป็นแรงจูงใจนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนไม่มาฮะ เอาละเดี๋ยวผมขอขับสีส้มคนเดียวเลยแล้วกัน ไปฮะสีส้มของผมเดี๋ยวผมใช้เป็นแรงจูงใจฮะในการล่อรถโกคาร์ททุกคนมานะฮะเพราะไม่งั้นมันไม่มากันแล้วฮะ ต้องใช้รถสีส้มคันนี้ฮะเป็นตัวล่อนะฮะแต่อันนี้ผมขับเองฮะรางราวเสียหาย เห็นไหมฮะแค่ขับพี่นี่เครื่องมันก็พังแล้วทุกคนอ๋อมันไม่ได้โดนน้ำทุกคนแต่เพราะมันเป็นทางลงครับ รถมันเลยพังฮะโอ้โห โอ้โหไปแล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ วิ วิ โอ้โหโอ้โหคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ฮะ ผมพยายามคุมอยู่ฮะจังหวะนี้ โอ้ ไปฮะไปดึบไปลูกเดี๋ยวก็ถึงเองเส้นชัยอยู่ข้างหน้านี้แล้วฮะ โอ้ล้อมันดุ้นหมดแล้วฮะโชกเชิก โยกมั่วหมดเลยฮะ เครื่องพังแล้วเข้าเส้นชัยอย่างสบายสบายครับแม่ นิ่มๆไปหนึ่งคันครับ เรียบร้อยโกคาร์ทคันเดียวและคันแรกฮะที่ลงถึงเส้นชัยได้ฮะ โอ้โห นี่ฮะโอ้โหนี่รถความหวังของเราอีกคันหนึ่งฮะรถไถ นี่ก็อีกคันหนึ่งฮะโอ้ยังได้อยู่นึกว่าไปหมดแล้วมาแล้วฮะ รถไถเราฮะโอ้โห ซิ่งทำไมเขาต้องชิดซ้ายด้วยฮะเนี่ยถนนดีๆมีให้วิ่งไม่วิ่งฮะแม่วิ่งดินซะงั้นท้าทายล้อไงทดสอบสมรรถนะล้อฮะ <laughs> ถนนดีๆมีให้วิ่งไม่วิ่งฮะขอวิ่งทางนี้ดีกว่านะฮะ โอ้โหใช้ล้อให้คุ้มครับให้เหมาะสมกับการเป็นรถไถโกคาร์ทหน่อยฮะ แม่ เอาละเฮ้ยล้อมันไม่เต็มเดี๋ยวพลิกของมึงนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> คว่ำไปเลยฮะโอ้โห เละ เฮ้ยคันนี้ตัวจี๊คันนี้ของจริง เดี๋ยวมึงจะไปตามมันทำไมแล้วมึงก็เอาขวาไปซิมึงจะไปตามมันทำไม โอ้ โหชิบหาย มึงมันโง่กันจังวะ โอ้ยทางตรงมีดีไม่ขับฮะดูมันมาขับทางอะไรครับเนี่ย ดูนะดูมันทำโอ้ดูมันก็ยังดันทุรังจะเข้าเส้นชัยให้ได้นะเนี่ย ดูมันนะ ดูความพยายามโกคาร์ทคันนี้ฮะ ดูเอาฮะ จะดูมันจะพยายามไปถึงไหนอ่ะ โอ้โหสามล้อสู้ชีวิตนะ นี่อาจจะเป็นโกคาร์ทคันที่สองนะทุกคนเครื่องยนต์อึดนะเนี่ยนี่เครื่องยนต์ไม่พังอะ ทั้งไหลเร็วแล้วก็ทั้ง โดนน้ำนะฮะก็ยังไปได้อยู่ฮะ โอ้โห ถือว่าจัดจ้านในย่านซอย8มากนะงานนี้ พยายามไปเรื่อยฮะ ดูมันพยายามไปเรื่อยทุกคน ดูนะพี่น้องนะดูนะ ไปมุดไป แม่นะพี่น้องประชาชนนะดูสิ เรียบร้อยฮะเข้าเส้นชัยอย่างสมบูรณ์แบบคันที่สองครับ ที่เหลือตายเรียบฮะมั่งอะไรบ้างนะฮะ <laughs> นี่ยังไม่หายอะ สตาร์ทเลยฮะ ผมบอกเลยว่ารอบนี้นะฮะเป็นทางตรงแบบเรียบๆเลยนะทุกคนไม่มีอุปสรรคฮะจะได้วัดความเร็วของโกคาร์ทกันไปเลยฮะ โอ้ ที่ทุกคนมองว่าไอ้ตัวเครื่องฝั่งซ้ายเนี้ยนะได้เป็นเครื่องใหญ่ๆนี่แรงนะตัวนี้แรงกว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งลองอะดูฮะ โอ้โหโคตรจี๊ดอะ จี๊ดมาก จี๊ดมากนะทุกคน โอ้โหความเร็วแบบว่าขีดสุดนะฮะ โอ้โห ดูความเร็วของมันด้วยฮะทุกคนนะ เป็นไง จี๊ดไหมฮะโอ้โห สุดอะเอาเรื่องหมดเลยคันนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องไปพร้อมๆกันฮะเราต้องไปกันเป็นคาราวานนะฮะไป ไปฮะโอ้โหโอ้ยอันนั้นมันจี๊ดกว่าว่ะ <laughs> ต้องยอมรับมันล่ะ ว่าพี่แกจี๊ดกว่าจริงฮะโอ้ ไม่มีใครเหนือผมคิดว่าตัวนั้นแรงผมคิดผิดว่ะทุกคน โอ้โหตัวนี้จี๊ดกว่าฮะโอ้โหแม่งหน้าตั้งเลยว่ะโอ้ยเครื่องใหญ่ผม วันนี้ดูเป็นเด็กน้อยไปเลยฮะ เห็นไหมฮะ โอ้ดูเป็นเด็กน้อยไปเลยอะ ดูเป็นเด็กน้อยไปเลยฮะ นี่ตัวจี๊ดผมอะ โอ้โห โอ้โห เอาแล้วจะล่อกันแล้วเนี่ยล่อตูดกันละ เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยมันทำร้ายร่างกายกันนี่หว่า โอ้โหทุกคนมันชนกันเองอะเฉียวกันล้มเลยอะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่รุนแรงมากฮะจังหวะนี้โอ้โหร้องง่อยอ้าวค้างไปเลยฮะ โอ้โหไปแล้วฮะ ตัวจี้ของผมยังซิ่งอยู่นะฮะยังไม่มีใครตามมาทันได้ฮะ ซิ่งปกติอันนี้ผมไม่ได้ขับเองแล้วนะตอนนี้ ดูฮะนี่ครับสีเหลืองฮะโอ้โห ยังซิ่งอยู่นะคันนี้ โอ้โหนี่รถล้ออย่างของเรา ตัวนี้น่าจะไหลแล้วฮะเครื่องพัง อ้าวนี่พังไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เครื่องเน่ากันเลยฮะ อ้าวเฮ้ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ มองไม่ทันนะ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเหตุการณ์นี้โอ้โหเฉียวนิดเดียว โอ้ยนี่เกือบขิดฮะ โอ้ตามจี้มาติดฮะตัวจี้เราฮะ อะไรพังฮะช่างมันฮะคันนี้มันพังฮะผมไม่สนคันอื่นแล้วผมสนแค่คันนี้ตอนเนี้ย ไปถึงเส้นชัยก่อนกันนะ มาเลยเร่งหน่อยพี่เร่งหน่อยโอ้ยตัวจี๊ดกูโดนแล้วเอ้ยเป็นไงโอ้โหชนเขาด้วยเสียหลักเองครับพี่เวน โอ้โห หมุนไปเลยฮะเข้าข้างทางไปเลย เรียบร้อยฮะโอ้โหชนตัวจี๊ดตกเข่าฮะ ตัวจี๊ดผมยังอยู่ดีนะทุกคน โอ้พี่ใครทำอะไรตัวจี๊ดโอ้โหนี่เข้าป่าไปเลยฮะ สีส้มตามมาติดๆฮะตามมาแบบนิ่งๆครับเพราะเครื่องพังไปแล้ว อันนี้ก็สภาพอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โห ยังซิ่งอยู่ฮะยังซิ่งอยู่คันนี้เครื่องยังโอเคอยู่ฮะ ตัวจี๊ดผมก็ยังทำงานได้ดีอยู่ฮะ โอ้โหเครื่องล่าง ตามตูดมาแล้วตรงนู้น ที่ผมไม่ขับเองเนี่ยเพราะอยากให้ทุกคนได้เห็นหลายๆมุมของโกคาร์ทนะฮะโหนี่ตัวจี๊ดที่สูงของผมมาตามตูดมาแล้วไอ้ตัวนู้น ฟูบลงน้ำไปแล้วฮะฟูบ <laughs> แม่สีส้มฮะพังนะแต่ตามมาทันนะแต่ตัวจี๊ดผมลงน้ำไปก่อนละ เฮ้ยนี่ยังอยู่นี่ยังอยู่ อันนี้ยังอยู่ฮะ โอ้ ยังได้อยู่ฮะ น่าจะมีสัก3คันมั้งครับเนี่ยที่จะถึงปลายทางได้จากทรงละ เอาละมาดูคันนี้กันดีกว่าทุกคน ผมว่าคันนี้น่าจะไปถึงปลายทางได้สบายเหมือนกันฮะ โอ้ ดูฮะ อาจจะลงน้ำฮะ ลงน้ำไปแบบนิ่มๆคือคันที่3นะฮะโอ้ เฮ้ยลงน้ำยังไม่ดับอ่ะ เอาดับแล้วอะ เฮ้ย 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 เครื่องพังแล้วโอ้โหกว่าจะพังได้เวน จมน้ำขนาดยังมีกระอึกกระอึกอีกนะ แหมมีลูกเล่นส่งท้ายไอ้นี่ เอานี่ฮะตบท้ายยังมีคันนึงครับเมื่อกี้ผมมาเกิดให้มันเกิดใหม่ฮะ ดูนะจะไปรอดยังไงฮะ อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง โอ้ ทีมันมีการชนกันระหว่างทางด้วยอะไรด้วยนะฮะ โอ้จี๊ดอยู่จี๊ดอยู่ เอาละคันนี้ฮะจะตามทันได้หรือไม่ มาฮะ อีกเกินหนึ่งฮะที่มาจนถึงฮะแต่ต้องเกิดใหม่ฮะถ้าวิ่งมาพร้อมกันมันจะมีชนบ้างอะไรกันบ้างนะฮะมั่วตัวไปหมด นี่คือการเล่นแบบปล่อยขบวนรวมฮะฟูบสวยครับผม เครื่องดับฮะเรียบร้อยนะอันนี้จะพังก็พังเลยไหมเครื่อง ไม่ต้องมากระอึกกระแอมนะฮะ อ่ะพี่ผมส่งท้ายพี่ก็ได้ครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งให้เขาเกิดใหม่นะฮะ นี่คือรถ 4 wheel ไม่ใช่ขออภัยฮะรถโกคาร์ทสายลุยฮะ ดูฮะจะเป็นยังไง เมื่อกี้ผมไม่เพิ่งให้เขาเกิดใหม่ฮะให้เขามีโอกาสได้วิ่งลงมาบ้างฮะ โอ้ เฮ้ยผมปิดคำสั่งแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ผมปิดคำสั่งให้ไล่ล่าแม่งเครื่องแม่งปัดเองเลยว่าผมไม่ได้กดนะเมื่อกี้ ผมแม่งชะงักเองเลยเว้ย อ่ะทุกคนครับ EP นี้เอาคร่าวๆไว้ประมาณนี้ครับโกคาร์ทจมน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ EP หน้าอยากให้ผมเอาโกคาร์ทไปทำอะไรนะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรืออยากให้ผมทำอะไรในเกม BeamNG.drive ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้นะฮะ EP นี้ลาไปก่อนชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ